วันนี้เรามาจากทางอำเภอเบญจลักษ์ค่ะ พามาวัดสิเรียมพุทธาราม เป็นวัดเล็กๆ น่ารัก สวยงาม ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่าบ้านสังกัน ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นวัดที่คุณแอนสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์มาเป็นโยมอุปถากที่นี่นะคะ เมื่อก่อนก็ชื่อว่าวัดบ้านสังกัน เป็นวัดที่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เริ่มตั้งขึ้นเป็นที่พักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีต้นโพโบราณอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีด้วยนะคะ ต่อมาก็มีตัวแทนชาวบ้านสังกันได้ยื่นเรื่องขออนุญาตสร้างวัดต่อกรมการศาสนาค่ะ แล้วก็ได้รับการอนุญาตสร้างวัดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และได้ประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณแอนสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ก็ได้เข้ามาช่วยอุปถัมภ์วัดบ้านสังกันจนถึงปัจจุบัน ทางเข้าวัดก็จะเป็นทางวันเวย์ค่ะ เข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่ง เพราะว่าเป็นถนนค่อนข้างแคบเล็กๆนะคะ พอเรามาถึงหน้าวัด ด้านซ้ายมือก็จะเป็นกำแพงวัด ส่วนด้านขวาก็จะมีการก่อสร้างเหมือนกับเป็นสร้างเมรุ กำลังสร้างเมรุอยู่นะคะ เราเข้าไปในวัดสิเรียมพุทธารามกันนะคะ พอผ่านซุ้มประตูวัดเข้ามา ก็จะพบกับโบสถ์สีขาวอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ เป็นโบสถ์ที่ได้รับพระราชานุมัติให้นำแบบพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกมาเป็นแบบอุโบสถวัดบ้านสังกันค่ะ วัดสิเรียมพุทธาราม เป็นวัดเล็กๆที่ร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยประดับประดาอยู่สวยงามทีเดียวค่ะ
พี่ก็บอกว่าจะไปไปข้างบน ไปกราบบ้านข้างบน
ที่บริเวณรั้วรอบโบสถ์นะคะ ก็จะมี ประกาศจารึกเกี่ยวกับเรื่องของแบบอุโบสถและการใช้ตราสัญลักษณ์ด้วยค่ะ เดินออกมาจากอุโบสถแล้วนะคะ หันกลับไปมอง ก็ยังเห็นความสวยงามโดยทั้งตัวอาคารเองและบริเวณโดยรอบนะคะ จัดตกแต่งไว้ได้อย่างลงตัวทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าที่นี่เป็นวัดเล็กๆในหมู่บ้านเล็กๆ แต่สวยงามทีเดียวค่ะ ที่นี่ก็เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในโครงการท่องเที่ยวเชิงศาสนา วัฒนธรรม ตลาดนัดชุมชน มีกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรวัฒนธรรมน้อมนำวิถีพอเพียงด้วยค่ะ เป็นวัดที่มีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดไม่ว่างเว้นเลยนะคะ เรากำลังจะไปที่ศาลาการประเรียนสองชั้นนะคะ ด้านในเดินผ่านอุโบสถมาก็จะเจอป้ายวัดสิเรียมพุทธารามอยู่ด้านในวัดอีกด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นศาลาการประเรียนสองชั้นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหอระฆังนะคะ ศาลาการประเรียนสองชั้นนะคะ ตรงนี้ ชั้นล่างก็มองไปก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้เหมือนเป็นสถานที่พร้อมจัดประชุมได้นะคะ เราเดินขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ ที่ชั้นสองก็มีโต๊ะมีเก้าอี้จัดตกแต่งไว้เหมือนกับพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ มีท่านเจ้าอาวาสกำลังสนทนาธรรมกับแขกผู้มาเยือนอยู่นะคะ จัดพื้นที่ไว้สวยงามมากๆเลยค่ะที่นี่วัดสิเรียมพุทธารามนะคะ บ้านสังกัน ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เราได้กราบท่านเจ้าอาวาสด้วยนะคะ แต่ว่าท่านบอกว่าไม่ให้ถ่ายรูปท่าน เพราะว่าท่านดังแล้ว ท่านไม่อยากดังอีกนะคะ แต่ท่านก็อนุญาตให้ถ่ายภาพประชาสัมพันธ์ต่างๆได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ จากการที่ได้ติดตามเพจของวัดสิเรียมพุทธาราม ก็พบว่าที่นี่มีกิจกรรมตลอดต่อเนื่องเลยนะคะ พื้นที่แห่งนี้ศาลาการประเรียนแห่งนี้จึงถูกจัดเตรียมจัดวางไว้เหมือนกับว่าพร้อมที่จะใช้ทำกิจกรรมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ที่นี่มีชาวบ้านมาสวดมนต์ทำวัดเย็นกันอยู่เป็นประจำไม่ขาดสายเลยนะคะ ได้รับการทำนุบำรุงรักษาดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพผู้มีส่วนร่วมสร้าง ผู้ร่วมดูแลรักษานะคะ ผู้มาใช้สถานที่นี้ประพฤติปฏิบัติธรรม ทำกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะคะ พอเราลงมาจากศาลาการประเรียนแล้วนะคะ พบว่าประตูชั้นล่างนี้เปิดแง้มอยู่นิดนึง มองเข้าไปก็พบโต๊ะเก้าอี้เหมือนกับพร้อมที่จะใช้งานอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ อาจจะมีการประชุมสัมมนาอะไรต่างๆ ก็อาจจะมาใช้สถานที่นี้ก็ได้ ออกจากศาลาการประเรียนเราก็ผ่านหอระฆังนะคะ แล้วก็ผ่านมาทางด้านหลังอุโบสถค่ะ เป็นวัดเล็กๆแต่ก็ร่มรื่นมากทีเดียวนะคะ มีป้ายบอกสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ พอผ่านมุมอุโบสถตรงนี้นะคะ ก็จะมองเห็นประตูหน้าวัดค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นต้นโพใหญ่ที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีค่ะ มีหลักหินโบราณด้วยนะคะ พอเราเดินออกประตูหน้าวัดมานะคะ ก็ได้ยินเสียงก่อสร้างเสียงเครื่องมือช่างนะคะ กำลังก่อสร้าง น่าจะเป็นการสร้างเมรุค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดนะคะ ข้ามถนนมาอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นนอกรั้ววัดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีเรือนหลังเล็กๆนะคะ เหมือนกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งน่ารักทีเดียวค่ะ ด้านหน้าวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะคะ ทางออกที่เป็นทางวันเวย์ค่ะ ระหว่างทางวันเวย์ทางเข้ากับทางออกก็จะเป็นเหมือนเป็นร่องน้ำเป็นสระบัวนะคะ ตรงนี้ป้ายทางออกแล้วนะคะ ก็ท่านสามารถมาเยี่ยมชมมาทำบุญที่วัดสิเรียมพุทธารามได้นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ